สวัสดีครับทุกคนครับผม ห่างหายกันไปโดนนะครับเรื่องกับเรื่องจักรยานไฟฟ้าครับผมก็มีคนถามเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาหลายถามต่อหลายครับ ว่าหลายคนนะครับว่า จักรยานไฟฟ้า วิ่งได้ไกลส่ำใดนะครับผม มันก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับผม หลายรุ่นที่ว่าสิยกตัวอย่างให้ฟังนะครับผมก่อนไปนะครับผมฝากกด เอ็น subscribe นะครับผมกดไอติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้แน่นะครับ ช่องประมวลคนหนองตูมเพื่อสิเป็นกำลังแรงใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผมเบิ่งยกตัวอย่างรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกครับผม รุ่นแรก ตัวนี้แปดแปดร้อยแปดร้อยวัตต์นะครับผมแปดร้อยวัตต์ แบตไอ แบตห้าก้อนนะครับผม แบตห้าก้อนหกสิบโวลต์ มันว่าหกสิบโวลต์แบตห้าก้อน แล่นได้อยู่ที่ ไอ้หกสิบนะครับหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปไกลก็ เจ็ดสิบแปดสิบโลได้นะครับผม เพราะว่ายังแบตยังเหลือนะครับผม ไปมาแล้วขี่จริงแล้วครับผม แล้วก็อีกคันหนึ่งครับผม คันขาวขาวร้อยวัตต์ เพราะว่า ตัวนี้แบตห้าก้อนนี่กันนะครับผม นี่ขึ้น รถคันนี้หาแบตห้าก้อนนี่กันครับหกสิบโวลต์แล่นได้ เจ็ดเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ไป ไป แปดสิบเก้าสิบโลนะครับผม ผมขี่ไปแล้วไปกลับแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบโลสบายสบายนะครับ แล้วก็ไอ้ถนนหนทางนี่ ถ้ามันไม่ ขึ้นเขาลงห้วยนะครับผม ขึ้นเขาลงห้วยนี่ สิ เปลืองแบตแน่นะครับผม ถ้าขี่ทางลาบนี่ ไกลๆครับผม สบายสบายเลยนะครับผมจักรยานไฟฟ้า แล้วคันสีแดง คันสีแดง คันบิ๊กไบค์คันนี้ครับผม บิ๊กไบค์คันนี้ บิ๊กไบค์คันนี้เจ็ดสิบสองโวลต์ครับผม แบตหกก้อน สามไอ สองพันห้าครับสองพันห้าร้อยวัตต์ เพราะว่า ไอ สองพันห้า แล่นได้อยู่ที่ แปดสิบแปดสิบห้าครับแปดสิบห้า แปดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ไปเก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบถึงร้อยโลได้นะครับผม ไปครับ เก้าสิบถึงร้อยโลได้ แบตยังเหลือๆนะครับ สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจไว้ซื้อจักรยานไฟฟ้านะครับผม มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับผม นี่คันนี้ครับผม คันสีน้ำเงินคันที่ผมของผมนี่ ตัวนี้แบตแบตสี่ก้อนนะครับแบตสี่ก้อน สี่สิบแปดโวลต์นะครับผมแล่นได้สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล่นแล่นได้สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ผมใส่มาโดดแล้ว ผมเลยเปลี่ยนแบตบัดนี้แบตมันผมเปลี่ยนก้อนใหญ่กว่าเก่าครับผมก็เล่นเอาไว้เอากล่องไว้ข้างหลัง เอาแบตไว้ข้างหลังเพราะว่าแบตไอเสียบเข้าตรงแทนที่บ่ได้แล้ว แล้วก็ ตัวนี้แล่นไปผมไป มองผมอยู่นี่นะครับผมลิงโคนะผมไปกับสนามบินเทาหยวนนะครับผมร้อยร้อยโล แต่พอตอนนั้นผมเปลี่ยนแบตใหม่ๆไปไป ก็ สูสีครับสูสี ถ้าให้เอาจริงๆจริงจังแบบนั้นได้ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโลคือกันครับ คือ ตัวนี้คือร้อยโลเนี่ยคือกะขาขึ้นเนินขึ้นเนินนี่ก็ปั่นปั่นซอยครับ มีขาปั่น <laughs> ก็เลยต้องปั่นซอยอย่างน้อย แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับขั้นสุดท้ายขั้นนี้ครับขั้นสีน้ำเงินนี่ อันนี้ สองพันห้า สองพันห้าร้อยวัตต์นะครับ สองพันห้าร้อยวัตต์ไอ้ แบต ตัวนี้แบต หกก้อนนะครับเจ็ดสิบสองโวลต์ แล่นได้แปดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงกัน ประมาณเดียวกันแหละครับผมแปดสิบเก้าสิบโลไปกลับเหลือๆนะครับแบตยังเหลือๆเพอๆแล่นแล่นแซงหอดมอเตอร์ไซค์นะครับผม ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ที่ที่อยากซื้อจักรยานไฟฟ้านะครับผมกำลังคิดว่าจะซื้อจักรยานไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้ามันก็มีข้อดีก็คือบ่ได้บำรุงรักษาหยังมันหลายนะครับบ่ต้องเติมน้ำมัน แต่ว่า พอผ่านไปปีที่สี่ที่ห้าเริ่มเริ่มจากแบตจากเสื่อมนะครับ ต้องเก็บเงินไว้ถ้าเปลี่ยนแบตนะครับแบตลูกหนึ่งก็บ่หลายบาทหรอกครับ อย่างของผมเปลี่ยนมาก็ลูกละหกร้อย ลูกละหกร้อยแต่ว่าคันที่เพิ่นไอ้ ยี่สิบสี่แอมป์ ครับแอมป์หลายขึ้นก็ ของผมมันเป็นสิบห้าแอมป์เนาะแต่ว่าถ้าแอมป์หลายขึ้นก็ยี่สิบสี่แอมป์นี่ก็ พันสามร้อยนะครับผมเพิ่นเปลี่ยนมาว่าไว้นี่พันสามร้อยบาท ฝากไว้สำหรับผู้ที่อยากมีจักรยานไฟฟ้าอยู่ไต้หวันถ้าบ่มีจักรยานไฟฟ้าก็ลำบากแน่นะครับผมขี่จักรยานปั่นไปปั่นมาก็เมื่อยนะครับผมซุมื้อนี้มันไฮเทคแล้วไปไสมาไสบ่ทันหมู่ครับผมฝากไว้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับบ๊ายบาย